สวัสดีครับ ผมยูโรนะครับ ชื่อนายกิติพีสุบิน ตัวแทนสาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคารครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ครับ ระดับชั้น ปวส สอง ครับ ครับ เห็นประกาศจากทางเพจวิทยาลัยครับ เลยเห็นดูว่าน่าสนใจดีครับ ก็เลยลองสมัครเข้ามาดูครับ ทางการแข่งขันในระดับภาคครับ แล้วได้รางวัลเหรียญเงินมาครับ แล้วเข้าสู่ระดับประเทศก็ได้รางวัลเหรียญเงินเช่นกันนะครับ และได้เป็นตัวแทนไปแข่งในระดับอาเซียนครับ ก็ได้เป็นรางวัล Excellence มาครับ ก็ปัญหาที่พบก็มีเรื่องทักษะ skill ครับผม บางเรื่องก็ยังไม่ค่อยชำนาญ แล้วก็เรื่องเราไม่ค่อยคุ้นชินกับ การเก็บตัวฝึกซ้อมในแบบนี้ก็คือมีพวก expert แล้วก็อาจารย์นะครับ คอยปรับปรุงแล้วก็คอยเหมือนกับว่าสร้างเป็นตารางให้เราฝึก ครับ แล้วก็มีเรื่องของร่างกายครับ ค่อนข้างต่างครับ เพราะว่าเราจะฝึกในระดับที่สูงกว่า ในการแข่งขันจริงครับ เพื่อรองรับสถานการณ์จริงครับ เผื่อไปเจออะไรที่เขาปรับเปลี่ยนเราจะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทัน ก็คาดหวังว่าจะทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็คว้าเหรียญทองกลับมาครับ แล้วก็เอา ความสำเร็จกลับมาสู่ประเทศไทยครับ เมื่อใดที่ที่นั้นมีจุดสูงสุด ผมก็จะไปอยู่ในเหนือจุดจุดนั้นครับผม ครับก็อยากจะขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ แล้วก็กระทรวงแรงงาน แล้วก็มีทางวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค นะครับ ได้สนับสนุนเรื่องสถานที่แล้วก็เรื่อง ต่างๆครับผม แล้วก็ขอบคุณคณาจารย์แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านที่คอยช่วยเหลือ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็คณะผู้แทนประเทศไทยนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ซึ่งพวกเราจะนำชัยแล้วก็นำความสำเร็จมาฝากพี่น้องประชาชนแน่นอนครับ ผมจะนำความสำเร็จมาสู่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ในส่วนของ ของเรื่องของวงจรหรือในเงื่อนไขเนี่ยครับตัวของผู้แข่งขันเนี่ยจะต้องไป ไป ไปเจอเอาในหน้างาน ส่วนเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ย เราก็จะฝึกให้ ให้ได้ทำครอบคลุมไปเกือบทุกอย่างซึ่งตัวเขาเองจะต้องไปปรับเข้ากับอุปกรณ์ของประเทศนั้นๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็จะทำให้เขามีความชำนาญในเรื่องของการใช้เครื่องมือ แล้วก็การการใช้งานของ พวกวัสดุอุปกรณ์ที่เราสามารถจะหาให้เขาใช้ได้ในการฝึกนะครับให้มากที่สุดที่เหลือก็จะเป็นตัวของเขาเองที่จะต้องนำไปปรับใช้ในการ เราก็อยากจะให้ไปถึงจุดที่ ทุกคนต้องการกันสักครั้งหนึ่งนะครับว่าอย่างน้อยน่าจะไปถึงติดเหรียญกลับมา ไปถึงเหรียญทองได้ก็จะดี นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในการแข่งขันก็ต้องมี มีข้อผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็เราก็ยังหวังว่า น่าจะมีเหรียญติดกลับมา